เกษตรเพื่อชีวิตครับ ถมดินสักหน่อย จริงๆไม่อยากลงทุนแล้วครับ เพราะเงินทุนน้อย แต่บางทีถ้ามันจำเป็นเราก็ต้องลงทุนบ้าง เพราะพื้นดินตรงนี้มันมีส่วนมากจะเป็นหิน เนื้อดินมีน้อยครับ ก็เลยจำเป็นต้องถมดินสักหน่อยนึง แล้วก็ว่าจะปลูกพืชผสมผสานแล้วครับ มีมะพร้าวน้ำหอม เอาทุเรียนมาผสมบ้าง แล้วก็ลิ้นจี่บ้าง สารพัดผลไม้นะครับ เพราะพื้นดินของผมมีน้อยครับ เลยต้องปลูกแบบผสมผสาน ทำเอง ใช้แรงครับ เวลาว่างวันละนิดละหน่อยทำไปครับ ทุนน้อยก็ลงทุนน้อยๆ <laughs> จะได้ไม่เสี่ยงครับ ปลูกเองกินเอง ถ้าเหลือก็ขายเองบ้าง อันนี้ก็เอาขี้วัวครับ ขี้วัวมาตากแดดไว้ก่อน สัก 3 วันหรือ 7 วัน อากาศร้อนๆแบบเนี้ย พวกไข่เพลี้ยไข่แมลงมันจะได้ฝ่อ มันจะได้ดูแลง่ายขึ้น ตากแดดไว้สักหน่อย ไอ้ตรงที่จะปลูกทุเรียนก็มูนดินให้สูงหน่อย ไอ้ส่วนที่ต่ำลงมาก็จะเป็นพวกมะพร้าวน้ำหอมบ้าง กล้วยหอม กล้วยไข่ ปลูกปนๆกันไปครับ ส่วนริมๆตรงนี้ก็ทำไว้โนนๆหน่อยเหมือนเป็นคันครับ คันกั้นน้ำไม่ให้น้ำมันไหลไปที่คนอื่น เพราะหน้าแล้ง จริงๆพื้นที่แถวนี้มันสูงครับ แต่มันสูงแล้วมันเป็นหิน ก็เลยต้องเอาดินมาถม พอถมแล้วก็ต้องขุดให้เป็นคันไว้ เวลาเรารดน้ำหน้าแล้ง น้ำจะได้ไม่ไหลเข้ามาที่คนอื่นครับ เปลืองน้ำครับ และตรงบนสันนี่ที่ทำเป็นคันมานี่ก็จะเอาชะอมมาปลูกครับ ชะอมเป็นพืชที่ทนแล้งครับ เราอยากกินเราก็มารดน้ำตัดยอด เดี๋ยวมันออกยอดให้กิน ถ้าเราไม่อยากกินเราก็ปล่อยไว้เฉยๆมันก็ไม่เสียไม่ตายไปไหนครับ ส่วนร่องข้างล่างนี้ ก็จะปลูกตะไคร้ครับ <laughs> ตะไคร้ซึ่งต้องใช้ทุกวัน ข้างบนขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นกล้วยบ้างมะละกอบ้าง ปนเปกันไปครับ ไอ้นี่ก็สะเดาครับ <laughs> สะเดาก็มีทุเรียนไผ่ปลูกรวมๆกันครับ พื้นที่ละน้อยต้องทำแบบนี้แหละครับ ขยันทำมาหน่อย ลงทุนน้อยๆใช้แรงเยอะๆหน่อย พอทำไปขายได้บ้าง กินเองบ้าง เผื่อตอนอายุมาก ทำงานไม่ค่อยไหวแล้ว เราก็ยังได้อาศัย กินผักผลไม้ในพื้นที่ของเรา คือไม่ต้องซื้อเขามันก็ประหยัดเยอะครับ ไม่ต้องไปรออะไร <laughs> เบี้ยบำนาญ ประกันสังคมมันก็ได้ไม่กี่บาทครับ จะรอกินกับลูกหลานมันก็คงจะไม่เหมาะเท่าไหร่ ถ้าเราช่วยเหลือตัวเองได้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนครับ ถ้ายามไม่มีจริงๆก็ค่อยไปรบกวนเขาเนาะ ลูกๆหลานๆน่ะ เท่านี้นะครับ คลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ